จังหวัดพระนครศรีอยุธยาร่วมกับเหล่ากาชาดทีมพม.จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และคณะสงฆ์จัดกิจกรรมเรามีเราไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนเราจะตามไปช่วยในพื้นที่อำเภอบ้านแพรกจำนวน 25 ราย เมื่อเวลา 9 นาฬิกาวันที่ 7 กรกฎาคม 2564 ที่หอประชุมอำเภอบ้านแพรกจังหวัดพระนครศรีอยุธยานายภานุแย้มศรีผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้มอบหมายให้นางสาวนุชนาถ ประทีปธีรานันท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพร้อมด้วยนางสาวนฤมลพงษ์สุภาพพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพระนครศรีอยุธยาพร้อมด้วยสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และนายสุรบัณฑิตกัญญานะนายอำเภอบ้านแพรกปลัดอำเภอบ้านแพรกผู้นำท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านร่วมจัดกิจกรรมเรามีเราไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนเราจะตามไปช่วยโดยมีการร่วมมอบเครื่องอุปโภคบริโภคแก่ครอบครัวกลุ่มเปราะบางคนพิการผู้สูงอายุและผู้ยากไร้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จำนวน 20 ราย นางสาวนุชนาถ ประทีปธีรานันท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยากล่าวว่า เครื่องอุปโภคบริโภคได้รับการสนับสนุนจากวัดพนัญเชิงวรวิหารวัดชูจิตธรรมารามคณะสงฆ์จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเหล่ากาชาดจังหวัดพระนครศรีอยุธยามูลนิธิพุทธมหาเมตตาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้รับสนับสนุนเครื่องอุปโภคบริโภคช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางโดยเฉพาะวัดชูจิตธรรมารามได้สนับสนุนข้าวสารจำนวน 20 ถุง ถุงละ 10 กิโลกรัมรวมเป็น 200 กิโลกรัมให้กับทางอำเภอบ้านแพรก ด้านนายสุรบัณฑิตกัญญานะนายอำเภอบ้านแพรกกล่าวว่าด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด -19 และลอกใหม่ได้ขยายวงกว้างในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและส่งผลกระทบต่อประชาชนอย่างต่อเนื่องประชาชนประสบปัญหาความเดือดร้อนโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางทั้งเด็กเยาวชนผู้พิการผู้สูงอายุและผู้ด้อยโอกาส ปัจจุบันอำเภอบ้านแพรกมี 2,674 ครัวเรือนมีประชากรจำนวน 6,841 คนกลุ่มเปราะบางทั้งเด็กเยาวชนผู้พิการผู้สูงอายุและผู้ด้อยโอกาสจำนวน 265 ราย และอำเภอบ้านแพรกได้มีผู้ติดเชื้อโควิด -19 สะสม 10 รายอยู่ระหว่างการรักษาตัว 9 รายและหายแล้ว 1 รายไม่มีผู้เสียชีวิตซึ่งยังถือว่าน้อยเมื่อเปรียบเทียบกับอำเภออื่นๆในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาทั้งนี้นายอำเภอบ้านแพรกได้มีการประชาสัมพันธ์ถึงการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยมีการเน้นย้ำให้ปฏิบัติตามมาตรการการปฏิบัติของการควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ตามมาตรการ DMHTT ได้แก่การเว้นระยะห่างใส่แมสหมั่นล้างมือตรวจวัดอุณหภูมิและใช้แอปไทยชนะอย่างเต็มขีดความสามารถเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ข่าวโดยนราเอก บก.พิทักษ์สิริวงศ์